เอามื้อนี้คือได้ยินข่าวว่าสิมีลำเลืองพี่น้องฟัง สิลำบ่ฮือลำจักหน่อยเนาะ พอได้เป็นสังเขตนะครับฟังไปเด้อพี่น้องเด้อหมอลำบ่ได้ซ้อมครับ <laughs> คือมาแล้วมาจับจูดใส่กันเลย นั่นทั้งพุ่นกับหัวบาดนี่
โอ้ยเพิ่นหัวพ่อเพิ่นพุ่นดอก
โอ้ บ่เพิ่นโซกันตั้งห่างติโอ้ขอโทษครับที่ล่วงเกิน <laughs>
งั้น
ขอโทษครับผมอ้าวบัดที่นี่ก็สิแม่นทางเข้าแล้วเนาะบัดนี้เนาะนะครับ พี่น้องเอ๋ย ลำบ่ท่านตกคงเวลาลงหากบ่ท่านได้มาไร บ่อยากไกลจากหมู่เจ้าเวลานะหากบ่ท่านได้มาตอนนี้ 3 ทุ่มกว่าๆแล้วเฮาสิลำให้พี่น้องได้ฟังกัน ฉากแรก เชิญพี่น้องมาพอกับพระเอก โบบุ ประจำทีมงานมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์เออเหลอศิลป์อีหยังศิลป์ก็ว่าไป นะฮะ สียิบเอาล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองไผ่ทำนองมันมาให้พี่น้องได้ฟังกัน <laughs> พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังทางนี้หมอลำดีสิได้นำ ผมแม็กกี้เป็นคนลำนำนิทานฝากพี่น้องเชิญท่านผู้หมวดยิน
บ่แมนบ่แมนบ่ถึก
นี่ยังคะนะ
แม่กี้เป็นคนภาค
โอ้ผม
เพชรพิรพัฒน์เป็นคนล่ำอุ้มเป็นคนล่ำ
โอ้
ภาคไหม
เดี๋ยว โอ้ มาหลายคน
ภาคไหม
<laughs> โอ้ ว่าจะได้ก่อนคือ นั่นคอยได้ลืมซ้ำบัดนี้ <laughs> เอ้าเดี๋ยวฉากแรกต้องพอกับพระเอกซะก่อนเด้คอยนี่หัวหน้าคณะเด้
ที่โอ้โอ
คอยก็ต้องเป็นพระเอกล่ำกรหมู่ คอยเป็นหัวหน้าคณะคอยต้องล่ำกรหมู่สันเด้เจ้าภาพครับอย่าฟ้าวยุ่งครับ
<laughs>
เข้าไปซะก่อนครับเจ้าภาพครับ <laughs> ผมสิล่ำครับเจ้าภาพครับ <laughs> แต่คอยได้ลืมมองภาคเจ้าของสัมบาทนี่ <laughs> พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังทางนี้หมอลำดีสิได้นำ ผมเมื่อกี้เป็นคนลำนำในท่านฝากหมู่เจ้าเชิญท่านผู้หนังรอ ท่านคงเตรียมท่าจอล่อท่าฟังล่อสดับท่านผู้ชมอาจสิรอรับ แจ้งให้ฟังนิทานนี้พี่น้องเอ๋ย
โอ้ยจะเอินหาดูหลายเว้ยปานหมอลำขอเขาหลด
เหอ เอากับหมอลำขอเขาเนาะบ่ได้ซ้อมกันสับเด้
เอินหาแต่พี่น้องปานหมอลำอยากได้เขาหลด
เอาเจ้าภาพครับอยู่ซื้อได้ป่ะครับ ผมสีล่ำครับ ข
เอา
อบคุณแฟนทุกแรงลา
สดๆนะครับ
ซอยติดตามผมมา อยู่นาน บ่เมื่องาน ต้องได้ออกสินมาเป็นพระเอก อีหยังอ่ะ <laughs> อีหยังครับผมครับ พระเอกครับ <laughs> บ่แม่น เสียงนี่แม่หลานสายของแฟนเพลงเงยน้อง มาจ้องมองตั้งแต่เว้น ออกสินบ่นี่ครับ
ออกซินก็ได้ครับ
<laughs> เหตุบ่เป็นได้สินข่อย ตลอดซุ้มนักเต้น ตลกพารายการเพลง เสียงดนตรีบรรเลงขับยาวสดับลำเลือง ฟังแต่เสียงพันหินาโตแสดงดารา พวกแฟนจ้อง ไม่ยอมเบื่อ ขอบคุณแฟนอีกร้อยเทือที่ตามเชียร์อยู่นาน พระคุณทาน เจอบ่ลืมเด้อ โอ้ย เดโน นี่ สวัสดีแฟนม่วนทานม่วนติดตามในงาน ท่านผู้ฟังอย่าเมื่อไงเสียงนี้แม่นหลานไส้ของหญิงไส้ไอ้น้องมาจองหม่องตั้งแต่เว้น ผมไม่แน่แล้วว่าเมื่อกี้ครับพี่น้องครับ ซึ่งผมเป็นคนทุกคนยากครับ แฟนของผมแฟนเก่าเนี่ยแฟนของผมตอนนี้ก็คืออุ้ม แต่ว่าอุ้มตอนนี้ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับ ตอนนี้มานำหาอุ้มครับพี่น้องครับบ่ฮู้ว่าสิพอแฟนบ่บุ จักอยู่ไสน้อเนาะ นำหาแฟนก่อนพี่น้องมื้อนี้เฮาลำเลียงสายลมฟองมาน้องลืมครับพี่น้องครับ คือได้ยินว่ามาเฮ็ดงานอยู่ห่านเสียแพทย์ว่าซั่น เฮ้หม่องดีบ่หม่องกรุงเทพมหานครหม่องรถได้หลายเนี่ยวะ โอ้รถกะหลายให้ โอ้จะเป็นรถกะหลายให้ โอ้ยรถกะหลายให้เนาะรถอยู่ทางไหนเอ้าแม่นบ่หม่องนี่คือสิแม่นเฮียนคนอยู่ยางเข้าไปซะก่อน สมมุติว่ายางนะครับด้วยนี่ <laughs> สมมุติว่ายางเนี่ยนี่ เอ้ามีหอดหมา เอาบ้านเพิ่นเลี้ยงหมาอยู่ตัวนี่
เสียงหมามันเห่าอหย่างเนาะบัดนี้นี่ เป็นผู้ใดมาเนาะ
โอ้มีหอดหมา
ผมออกไปเบิ่งกันนะผู้ใดมาเนาะ
เสียแพทย์ครับ เสียแพทย์ เสียแพทย์ครับ
ผู้ใดเนาะค่ะ
โอ้
อุ้ย
ผู้ใดเนาะมานี่เนาะ
อุ้ม แม่นอุ้มบ้าน
แม่นจ้าอุ้มนี่ล่ะแล้วผู้ใดเนาะนั่น
อุ้มเจ้าไอ้แม็กกี้บ่ได้บ่ละ
จำบ่ได้จ้า
เอา อุ้มคือวางสั้นน้องไอ้อุตส่าห์ตามหาเจ้า
ไอ้แม็กกี้นี่เป็นผู้ใดเนาะค่ะ
เอา ไอ้ก็คือเคยอยู่น้ำเจ้าเด้
เคยอยู่น้ำจังไหนยังมาบอกจังสี่เด้อเดี๋ยวเสียเพชรเพิ่นสิเข้าใจผิดได้อ้าย
เอาอย่าวางสั่นแม่ละละมาเฮ็ดงานใส่ละละเงินเด้เงินส่งทางบ้านทางพ่อแม่เฮาอาจสิฝากไปให้พ่อแม่ตัวนั่นล่ะเนาะเอามาเอามาเร็ว
ปาโท มาฮอดก็มาถามนั่นถามนี่มาถามว่าหูจักบ่ก็ยังว่าบ่หูจักบ่หูจักบัดนี้มาถามหาเงินพี่น้องเอ้ยอีอุ้มนี่มาสุนแถนอกบัดทีนี้
เอา อุ้ม อุ้มคือวางสั่นกับอ้ายละ
เจ้าจะเป็นไผมาแตาไสอยู่ดีๆก็มาบอกว่าหูจักกันกับข่อยข่อยคือบ่หูจักเจ้าแม็กกับแม็กใดตาก็บอดบอดเมื่อเฮือนไปพุ่นไป
เอา เอา อุ้ม อุ้มคือว่าอายจังซี่ละ อายอุตส่าห์นำหาเจ้า เจ้าคือเป็นคนแนวนี้อุ้ม
หนีเด้อหนีเด้อ อย่ามาด่ามาอยู่นี่เสียขาไหลมันออกไปเห็นไหมคะเสีย
อ้าวเป็นผู้ใดมันมาเอะอะโวยวายอยู่เนี่ยวะฮะ อ๋อ
เสียครับ จำผมได้ปะครับ
นี่บ่ขาเป๋ฮะ
ขาผมบ่ได้เปครับตาผมบ่เห็นหุงครับเสีย
อีวันทอง
เอออ้าว
นี่บ่ผัวเขามึงนะฮะ นี่บ่ขุนสร้างนะ หยุดได้หุบปากบักขาเป๋ เอาคนละเรื่อง
คนละเรื่องคนละเรื่องหมอลำบ่ได้ซ้อม
คนละเรื่อง หมอลำคนละคณะครับ เฮ้ย บักขาเป๋
ผมตาบอดครับ
บักขอโทษ กูเบิ่งผิดบักตาบอด
ครับ
มึงมาเกะกะเอียงอยู่ในร้านกูฮะ
ผมมาหาแฟนผมครับเสีย
แฟนบ่สายว่าแฟนมึงบ่ฮะ
ครับ อุ้มเลยครับเสีย
อุ้ม มันแม่นคือเขาว่าบ่นี่เนาะ นี่บักขาเป๋
ตาบอดครับ
บักตาบอด
ครับ
อุ้มเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาบ่ได้เป็นแฟนมึง มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นก่อนกูสิโมโหไป
อุ้มเคยเห็นกับไอ้แห่งสีละ อุ้ม
ได้เวลาเขานอนแล้ว เดี๋ยวคุณสั่งขอเวลาเขานอนก่อน บอกกับมันหน่อยนี่อีวันทองบอกกับมันให้รู้เรื่องแล้วไปเจอกันที่ห้องไป
โอ้ อุ้มเคยเห็นจังสีจัง
ไอ้แม็กเจ้ามาทางไหนเจ้าก็กลับไปทางนั้นคอยนี่จื้อเจ้าบ่ได้ดอก
รถโดยสารอยู่บขสมันเบิดแล้วได้ละ เสียไอ้กลับยังไงตาไอ้ก็บ่เห็นหุง
ย่างกลับ บัดมาคือมาได้บัดกลับคือสิกลับบ่ได้ ไปอย่ามาเว้าหลายอยู่นี่สิไปก็ไป คันว่าไปอุ้มสิเอาน้ำสาดเลยนะ
โอ้ อุ้มเห็นกับไอ้จังสีได้ยังไงอุ้ม พ่อกับแม่โตถ่ายอยู่ทั้งบ้านได้ละ
คิดฮอดดอกอีพอ
หนาวหัวใจ ยามลม ต่อ
สิมาโศกมาเสาอหยังอยู่นี่
หัวลมซาเดือน 12
จากร้านเขาเดี๋ยวนี้คุณนาย
แม่นมา บอกอย่างน้อ
เดี๋ยวสิไปเอิ้นสามล้อมาหายออกไป
ผมไปไม่ได้หรอกครับ
คุณนายพุทธิกีเดียดบักผีปอบมึง บักขี่ขาเมื่อบ้านนอกมึงผุนไป เมื่อหารกอยากจะเข่าผุนไป
เห็นว่าสายลมสอมา ส่วนกายแต่ละครั้ง
หมาเรียกไว้ก็จักไปใส่กับอะไรกัดบักปอบนี่แน่เนาะ
มันเย็นจอยเข้าใส่ใจ เด้โน ช่วงนี้ฝนตกแก๊บเพิ่นบ่แลนดอกครับเจ้านาย
แกบแลน
ครับ
ไปเอิ่นอย่างนอกบัน
ผู้เหตุผล
แท็กซี่ว่า
ว่าสายลมเป็นห่วงอายอยากบอกเขา สาวคนไกล ว่ามีไผเด้นอถือเพิ่นแสง บนทางโค้
ออกไปแน่นะสิมาห้องมาหายังอยู่นี่เฮ้ยรำคาญอุ้มไปละยายโตยส่งแขกด้วย
ง อายจนงงมือเฟดลายมาว่าหู ว่าจบกันโน ฟัง คำเว่า เจ้า ง่ายๆอายแปรลมแปรตาย กินสุราบน้ำเหล้า ผู้ใด เว่าบ่ได้ยิน และความหวังพังขาดสิ้นเหลือแต่กลิ่นความเจ็บความหนาวเหน็บในหัวใจ บัดเพิงไฟ บ่พอช่วย ละสาวคนสวยเจ้าลืมอาย น้องหักพี่ อีหลีได้ ยังจำได้เว้ากับพี่
โอ้ยบอกให้หนีกับบ่หนีหามึงเอ้ย
หนีบ่ได้ครับผมบ่มีรถเมื่อครับ
บ่มีรถเมื่อกับไปนอนตายอยู่หมอฉีดพุ่น ใส่โทรศัพท์ก่อน
ลานางเอ้ยลืมอายแล้วอีหลี คนเบิดหวังแทบสิลง สายลมฟองน้องเปลี่ยนใจ เดดอ โอ้ย เดดอ นี่
นี่
ครับคุณนาย
บักผาแดง
โอ้ย
หนีทำแม่บักไฟบ่คืนแล้วเป้าหนีทำแม่มึงบ่ได้ดอกองค์หญิงนะน่ะ
เอา โอ้ อย่าว่าจังสันท้อ
กลับบ้านกลับเพื่อนมึงไป
อย่าวางสันท้อแม่พญา
จ้างมาเตยได้บ่มันจ้างมาโศก
แม่นบ่
เตยบ้านนี้
เอาสิเต้ยแล้วตี
เตยซะเนาะ
เอาเบิดเวลาแล้วตี เอามาสร้างวางสันเถอะเนาะบัดนี้เจ้าภาพคอยคือมาคู่ข้างเน่เลยเต้ยตีฮะเนี่ย
เตย
โอ้โหเนาะ นะครับเอาเตยนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ เล็กๆน้อยๆจากเข้านะครับทีมงานแกงล่องสีเขานะครับผมนี่แหละครับบริซ้อมกันบริเตรียมอีหยังกันเลยคือมาหอดกับมาใส่กันหลวด
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
<laughs>
คนผู้ให้กันละม้วนม้วนเนาะ
โอ้ยรอให้จักหน่อยเนี่ย
<laughs> คนรอคนรอ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะจะเว้ากันได้ยังไปตะไปอีกอยู่ เดี๋ยวเฮาสิไปหาเองสิมีมือใดที่เฮาสิไปหาเองอยู่
เต้ยได้บาน
นะครับเต้ยติบัดนี้
ไปหาบานนี่สิใส่สูทผ้าลูกผ้าเต้าใส่สูทงามๆให้พี่ให้น้องเบิง
จ้า
มื้อนี้มาสุกละหกเด้อพี่น้องเด้อมาแบบ
<laughs>
อันกระทันหันมาแบบเร่งด่วน
ครับผมเอาเดี๋ยวนี้จักนาทีแล้วตอนนี้ตอนนี้จักโมงแล้ว
ทอเมื่อวานนี่ละ
อ่ะ เอาเลยอีกประมาณเอาให้พี่น้องจักประมาณ4ผลงานเพลงหาผลงานเพลงเนาะ
21:50
ช่วงสุดท้ายท้ายสุด นะครับผมเอาพระเอกนางเอกเอาจากผู้ละ2เพลงบอกให้จังไหน โอ้เกี่ยวเขารอเกี่ยวเขารอแฟนเอามาเขียนเอาเพลงร้องเพลงใด
เออ
นักดนตรีกับบ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดเด้นี่ นะครับฝาก
อัน
ทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับผม
หมอลำคณะนี่แปลกเนาะ
แปลกจังได
แต่ไปล่ำมาบ่ได้กดเอาเองจักเทื่อมีแต่เขาตีให้ต่ำต่ำอยู่มีทางยืนล่ำอยู่ทั้งหน้าเพียนอันมากคณะนี่ก็ได้กดเอากดเอาไปจังสี่เนาะ
เอา อยากเป็นนักดนตรีกับอันอยากร้องเพลงก็ต้องมากดเอาเองแหล้วเนาะคณะนี้บ่ยอมเอาเปรียบบ่ยอมได้เปรียบเสียเปรียบผู้ใดเด้นี่
เต้ ฝากในเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากพี่ฝากน้องในเด้อค่ะผลงานรัตนศิลป์อินตาไทยราชปีนี้ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้นำเรื่องต่อกรยกรอบเพชรค่ะ
ครับผม
มีการมีงานอย่าลืมลูกลืมหลานเอิ่นใส่เป็นดอกไม้ประดับงานในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เอาพูละเพลงคือพูละสองผิดหวังยังกี่เขาแซ่บเลยวะ <laughs> พูละเพลงเนาะอ้าวพระเอกนางเอกพูละเพลงแขกรับเชิญพูละเพลงนะครับแล้วก็ซีเมนผมซีเมนเรียงยาวๆให้พี่น้องนะครับ <laughs> ซีเมนคอยนี่ละเอ้าช่วงนี้
คั นสีร้องหลายปานนั้นก็เซิร์นมาหยังเนอกก็คือบ่ร้องแต่สองคนโลด
เชิญมากินต้มไก่หันดิ
โอติโอขอบคุณหลายๆค่ะ
ได้กินต้มไก่หันดิ
เว้าหยอกซื้อดอกเซิร์นมากก็ดีใจแล้วล่ะ
จ้า จ้าเอาเต้ยเราบ่แม่เจ้าภาพ
แม่น เอาเตยเท่าบัดนี่เนาะ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทีมงานโรงสีข้าวด้วยโอ้ยม่วนหลายม่วนหลายค่ะมื้อนี้ สานต่อเป็นเตยล่ายาวๆให้พี่น้องนะคะจัก30ผลงานก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าหนี้จากกัน
โอ้คือหลายแท้
<laughs> อ้าวพระเอกก่อนเลยค่ะ
ครับผม ฝากนะครับผมส่งท้ายให้พี่น้องที่เขามารับชมนะครับผมสัญญาหักคำชะโนดกันแล้วกันครับ
ก่อนนี้ที่คำชะโนดรักหวานสองเราร่วมกันสาบาน ต่อหน้าศาลผู้พันสัญญา วอนปู่ศรีสุโธเป็นสักขีพร้อมยาปทุมมาโปรดรับรู้ในคำสัญญา ก่อนจากลามุ่งหน้า เมืองไกล ละเกี่ยว สัญ ญาไว้ ละว่าสิบ่ไหลใจ ยังจำได้ อยู่หรือบ่ ละส่วนไอ้ใจจดจ่อ บ่เคยลืมมือนั้น ยัง จำมันบ่หวั่นไหว ละสองเฮายา บูชาเทียนธูปดอกไม้ไปไหว้ปู่ย่านำกัน ละไปอยู่ใสละจอมขวัญจังบ่หัน ขึ้นมา พอ ลุกขึ้นมาเตยทำกันเด้อ เชื่อ ฮึฮึ สัญญาฮักคำชะโนดครับพิเศษสำหรับคนมักมาลำสุขสุขคนกันแล้วกันเด้อ ฮึฮึเชื่อ รู้ไหมมีใครเฝ้ารอกลางวันข้างจอก็ได้รักผูกพันเพราะน้องคือคนสำคัญที่รักกันหวานชื่นลืมคำสัญญาหรือว่าเธอไปเป็นอื่นเฝ้าคอยตั้งตาหน้าคำชะโนดคงคืนคอยคนกลับไปหวนคืนสะอื่นนั่งเกลือนน้ำตาไหววอนองค์สวงนาคา ให้เขากลับมาทวงสัญญาอีกที คุกเข่าลูบคอ สายตามองเห็นควงคู่จูจี มันเหงาคู่เราไม่มีวันนี้ต้องมาเดียว ได้ ชะ เฮ้ ใส่แฟนไอบอกว่าหักไอบ่มีมือสีลายใส่แฟนไอบอกว่าหักไอบ่มีมือสีลายทางพี่ขายแต่ว่าใจยกไก่ไอ้เคยเบาต่อกันให้เสื้อมันแม่นสีห่างกันโดนผมจิตใจคือทศพลหักกับคำแก้วเพชรปีแล้วหน้าขี้ดอกปานเจ้าเคยบอกหักไอหักไอบ่มีมือนา นี่ กี่ภพกี่ชาติไม่อาจจะมีหญิงใดมาแทนที่ในหัวใจมาไว้เพียงแต่เธอที่คำชะโนดยังรอเจ้าอยู่เสมอ อย่าปทุมมาผู้สีสุโธช่วยดลใจเธอให้หวนกลับมาพบเจอลูกยังตั้ง ตารอ คอย เจ้าไปไรร่องรอยไอ้ยังคอยเฝ้าหาเบอร์เก่าเจ้าโทรมาก็เห็นสัญญาณเพชรลายก็เงียบหายปล่อยให้อายคอยตาหวานปีใหม่เลยสงกรานต์รอคนดีที่สัญญาณเพชรลายก็เงียบหายปล่อยให้อายคอยตาหวาน รอคอยบ้า ใจลอยรักคอยคอยเกิดใจลอยรักคอยคอยเกิดสัญญานั้นเจอบ่เห็นเจ้าจนคำคนแก่ดำคำชะโนดนัดไว้นัดไว้ว่านัดไว้รับไปไปเลยจอยสั่งมาบ้านะเจ้าอยู่ชะโนดแสนปีใช่คนหนึ่งคิดถึงเธอเอานี้มันเหงาเต็มที่ในทางอาย ผู้คอย น้องเอ ขอบคุณหลายๆครับ